ถึงวัดแล้ว ร้อนมาก
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดชนะสงคราม วรมหาวิหารนะครับ จอด รถเรียบร้อยแล้ว
พะโล้เต้าหู้ฟูฟูแชนแนลสวัสดีครับ ทำไมเรามาอยู่วัดนี้หรอครับ ต้องย้อนกลับไปเหตุการณ์ตอนเช้าครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปทำบุญกันที่วัดชนะสงครามนะคะ คือจริงๆอ่ะไม่รู้จักวัดนี้มาก่อน แต่ว่า อยู่ดีๆก็ฝันว่าไปทำบุญที่วัดชนะสงคราม เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะ ลองไปตามรอยความฝันของตัวเอง เดี๋ยวจะเป็นยังไงรอติดตามชมกันด้วยนะคะ
นั่นแหละครับ อยู่ๆแซนดี้ก็ฝันว่าได้ไปทำบุญที่วัดที่ชื่อวัดชนะสงคราม ทั้งที่ไม่เคยรู้จักวัดนี้มาก่อน เราเลยมาที่นี่เพื่อให้หายคาใจครับ เมื่อเราเดินเข้ามาถึง เราก็เจอกับองค์พระและรอยพระพุทธบาทจำลอง เราจึงขอทำบุญสักการะบูชาก่อนที่จะเข้าอุโบสถกันครับ
ไปเราได้ดอกไม้ธูปเทียนเลย
ไป
ทองปลิวไปแล้ว ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ โอเค
ก็เดินเข้ามาภายในวัดไม่ไกลนะครับ ทางด้านซ้ายมือจะเป็น องค์พระแล้วก็มีปิดทองรอยพระพุทธบาทนะครับ เข้ามาเคารพบูชาได้
วันนี้แต่งตัวเรียบร้อย เข้าวัดได้
แต่งตัวเรียบร้อยนะ แต่งตัวตามนี้
ถ่ายหรอกแต่ว่าต้องเงียบๆนะคนเขานั่งทำบุญกัน
โอ้เรามาด้านหลัง พระประธาน เดี๋ยวเราอ้อมไปนิดนึง
ส่วนพระประธานในอุโบสถมีนามว่า พระพุทธนรสีห์ตรีโลกเชษฐ์ เป็นพระพุทธรูปปั้นแล้วบุด้วยดีบุก ลงรักปิดทอง ปางมารวิชัยครับ อยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยตัวเอง องค์จริงๆของท่านงดงามกว่าในคลิปเยอะเลยครับ
หลังจากที่โอ๊ยมืด หลังจากที่เราเข้าไปกราบในอุโบสถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถวายสังฆทานกันค่ะ
คุณใส่ตู้ได้เลยค่ะตามศรัทธาค่ะ สังฆทานอันหนึ่งผ้าไตรอันหนึ่งค่ะ สังฆทานเริ่มได้เลยจ้ะ
อันนี้เรา เฮ้ย เอ๊ะจริงๆด้วย เหมือนในฝันเลย คือเมื่อเช้านี้บอกว่าจะมาวัดชนะสงครามใช่ไหม คือจริงๆอ่ะซันดี้ฝันแบบว่าฝันว่าไปทำบุญกับที่บ้านใช่ไหมที่วัดชนะสงครามซึ่งในฝันน่ะเราไปกันแบบหลายคนแล้วก็เราก็เอาไข่อะมาทำบุญที่วัด แต่ในฝันมันคือไข่ต้มนะเอามา8 ฟองแล้วทีเนี้ย ไข่มันไม่สวยเลยแบบพอตอนแกะเปลือกแล้วไข่มันไม่สวยเราก็เลยกลับไปเอาไข่ที่บ้าน แต่ว่า
นี่ความฝัน
ความใช่อันนี้คือความฝัน แต่ว่าความแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่ซันนี่ฝันใช่ไหม ที่เราไปถวายไข่อะมันเป็นศาลาแล้วก็มีเสา แล้วตรงข้างๆศาลามันมีม้า แบบม้าตัวเป็นๆเลยทุกคนอยู่ผูกติดอยู่กับศาลาแบบเป็นต้นเสาของศาลาอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันเนี้ยที่เรามาเจอก็คือเป็นศาลา ที่ สมเด็จพระวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาถอย่างเงี้ยแล้วด้านข้างศาลาเขาก็มีรูปปั้นม้าทุกคนอยู่2ตัวเหมือนในฝันมากเลยอะ มันแบบ มันรู้สึก บอกไม่ถูกเลยอะว่าแบบทำไมเราถึงฝันแบบนั้นแล้วไม่รู้ว่าทำไมถึงได้มาทำบุญที่นี่ก็คงเป็นชะตาอะไรบางอย่างเนาะที่ทำให้เราได้มาวัดนี้
ก่อนนี้นะครับ เราก็ได้ไข่มาตามที่ในฝันที่แซนดี้เห็น แต่ในฝันแซนดี้ถวายไข่8ใบ แต่ได้มา10ใบ เดี๋ยวเรานำไปถวายหมดเลย เดี๋ยวกลับเข้าวัดอีกทีหนึ่งครับ กดปุ่มด้วย โอเค
นี่แหละ เดี๋ยวเราจะถวายไข่
ก็องค์ที่เรามาถวายไข่ไก่นะครับ เป็นสมเด็จพระ บวรราชเจ้า มหาสุรสิงหนาถ วังหน้าพญาเสือนะครับ
ก็จากที่หาข้อมูลคร่าวๆมานะครับ กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถหรือวังหน้าพญาเสือ เป็นตำแหน่งในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ เมื่อครั้งยังกินตำแหน่งเจ้าพระยาสุรสีห์ในแผ่นดินกรุงธนบุรี ท่านผู้นี้เป็นขุนศึกคู่บัลลังก์รบเคียงคู่กับพระเจ้าตากมา ตั้งแต่ศึกกู้แผ่นดินกรุงศรีอยุธยาแตกครับ
ซึ่งก็ตอนนี้เราก็ทำบุญครบและตามความฝันเลย แต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือใช้ไข่ดิบค่ะ เพราะว่า ตอนจะมาก็ไม่รู้จริงๆว่าเราทำบุญด้วยไข่ได้ด้วยเหรอถวายสังฆทานหรืออะไร เราไม่รู้เลยเพราะว่าถ้าถวายสังฆทานอะถ้าส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นของใช้ใช่ไหมเป็นชุดสังฆทานเป็นผ้าไตรจีวรจะไม่ค่อยได้ถวายเป็นของคาวหรือแบบเป็นอาหารอะไรอย่างเงี้ย แล้วยิ่งเรามาหลังเพลแล้วเราก็ไม่กล้าเอามาเราก็ไม่มั่นใจ แต่พอมาเห็นที่ศาลาคือถวายไข่ผลไม้ได้เราก็เลยเดินไปซื้อไข่มาถวายท่านนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะความฝันของเรา
ก็
ใส่แมสอีกแล้ว
<laughs> ทุกคนอาจจะได้ยินแล้วว่าแบบเรื่องราวมันเป็นมาไงทำไมถึงเรามาวัดนี้นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดู แบบว่า เหมือนในฝันไหม เป็นศาลาจริงๆนะฮะเป็นศาลา แล้วก็ มี ม้าจริงๆ มีม้าจริง แล้วก็ อีกข้างหนึ่งก็ มีม้าเช่นกัน ครับ แล้วของที่นำมาถวายได้ก็ จะเป็นพวงมาลัยผลไม้ไข่ ก็เป็นที่แปลกมากครับแบบว่ามันตรงในความฝันแทบทุกอย่าง ครับ
ส่วนชื่อวัดนะครับทำไมวัดนี้ถึงชื่อวัดชนะสงครามนั้น แรกเริ่มเลยครับ วัดนี้ชื่อวัดกลางนา ต่อมาครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ ได้เปลี่ยนชื่อเพื่อเป็นอนุสรณ์ที่สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถหรือพระยาเสือ ทรงมีชัยชนะต่อพม่าในการรบถึง3ครั้งครับ
มันมีเรื่องตลกนิดนึงฮะตอนที่ ออกมาจากบ้านเนาะ นกขี้ใส่หัว
อ๋อใช่ แต่ว่าจะเชื่อว่าจะโชคดีนะ
ใช่ฮะ เชื่อว่าจะโชคดี
แต่โชคดีตอนไหน โชคดีกี่โมง
โชคดีแหละ
คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ ส่วนทริปหน้าจะพาไปไหนต่อนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พะโล้เต้าหู้ฟูฟูแชนแนล สวัสดีครับ